การที่ เราจะเป็นคนดีในนั้น ไม่เกี่ยวกับว่า จะต้องเป็นคนร่ำรวยมหาเศรษฐี หรือว่ายากจนคนแค้น แต่การทำดีได้นั้น เราสามารถทำกันได้ทุกคน เพราะความดีนั้น ถ้าใครได้ลงมือทำแล้ว คนนั้นจะรู้จักคำว่า ความสุขที่แท้จริง ที่บางครั้งบางคราว เราโหยหาความสุขกัน แต่เรานั้น สิ่งที่ได้ ก็คือ ความทุกข์ยากลำบากใจ เพราะฉะนั้นแล้ว การที่เราจะลงมือทำดี ไม่ต้องรอวันเวลา ว่าจะรอวันโน้นวันพรุ่งนี้ เราอย่าไป ผัดวันประกันพรุ่ง ถ้าเราคิดที่จะทำดี ก็ให้เราลงมือทำได้ทันที เพราะว่าความดีนั้น ไม่ต้องเลือกเวลา และเมื่อเราทำความดีแล้ว ถ้าเกิดความสุข มันก็จะเกิดเป็น ปัจจัตตัง คือรู้ได้เฉพาะตัว ว่าความสุขหรือความดี ที่เราทำไปแล้วนั้น ที่ผลมันเกิดขึ้นกับเรา เพราะอะไรผลที่เกิดขึ้นก็คือความสุข เหตุ คือเราต้องทำดี เมื่อเราทำดีได้แล้ว ผลก็คือความสุข ย่อมเกิดขึ้นกับพวกเราได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วการทำดีนั้นทำได้ต้องหลายอย่าง อยู่ที่ว่า เราจะยอมทำ หรือไม่ยอมทำเท่านั้นเอง ถ้าใครก็แล้วแต่ในโลกนี้ ถ้าอยากจะได้ความสุขที่แท้จริงแล้วไซ ก็ขอให้พวกเรานั้น ลงมือปฏิบัติ อย่างเช่นให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา หรือได้ฟังธรรม แล้วก็หมั่นพิจารณาไตร่ตรอง ด้วยปัญญา ให้เราคิดอยู่เสมอว่า เราเกิดมาต้องตาย เพราะความตายเป็นสมบัติของพวกเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี หรือยากจนคนแค้น ก็หนีสมบัติอันเป็นสมบัติที่แท้จริงนั้น ไปไม่ได้สักคนเดียว แม้แต่ตัวเราก็หนีความตายไปไม่ได้ ถ้าเรารู้อย่างนี้ ว่าความตายนั้นเราหนีไม่พ้น ถ้าพวกเราทุกคน ไม่ยอมสร้างความดี มัวผัดวันประกันพรุ่ง ถ้าความตายมันมาเยือนเราก่อน เราก็ไม่สามารถจะไปแก้ไขอะไรได้ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องลงมือทำความดีก่อนที่ ชีวิตของเรานั้น จะมอดม้วยดับลงตายกลายเป็นผี ขอให้เราจงเชื่อว่าการทำดีนั้น ไม่ว่าเราจะอยู่แห่งหนตำบลใด ก็ย่อมจะมีแต่คนรัก แม้เทพเทวาทั้งหลายก็ย่อมมาปกปักรักษาเรา เพราะว่าคุณงามความดีที่เราได้ทำนี่แหละ มันจะประกอบให้เรานั้น ไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรัก ไม่มีคนเกลียดชัง เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้พวกเรานั้นจงลงมือทำดีเสียตั้งแต่วันนี้ อย่าให้มันสายเกินแก้ แล้วเราจะไม่รู้เลยว่าความดีคืออะไร